สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทีมคุณนุชอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามีคู่มือการใช้งานอัปเกรดฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Quick Sensor มาให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกันค่ะ ว่ามีวิธีการใช้งานยังไง งั้นเราไปเริ่มดูกันเลย เปิดมาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยสุดๆเลยค่ะ โดยการที่เราใช้เซ็นเซอร์จับเท้าบริเวณข้างใต้ทำให้ฝากระโปรงเปิดขึ้นและปิดลงได้ด้วยวิธีเดิมค่ะ คือการเอาเท้าไปโดนกับเซ็นเซอร์ค่ะ ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเปิดปิดฝาท้ายได้มากยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ใครสายช็อปถือของเยอะๆนี่ถูกใจสิ่งนี้มากๆแน่ๆ ต่อมาวิธีที่สองนะคะทุกคน คือการที่เรากดปุ่มรีโมททั้งหมด สาม ครั้ง เพื่อทำการเปิดฝาท้ายค่ะ น้องก็จะเปิดขึ้นมาแบบอัตโนมัติอย่างนี้เลยค่ะทุกคน และกดปุ่มรีโมทอีก สาม ครั้ง เพื่อเป็นการปิดฝาท้ายลงมาค่ะ เป็นวิธีที่สะดวกสบายอีกวิธีหนึ่งเช่นกันค่ะทุกคน เหมาะกับช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ลดการสัมผัสด้วยค่ะ วิธีที่สาม คือการกดสวิตช์ภายในรถค่ะ กดหนึ่งครั้งก็จะทำให้ฝาท้ายเราเปิดขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยค่ะทุกคน และกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการปิดฝาท้ายลงมาอย่างอัตโนมัติเลยค่ะ เป็นอะไรที่สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลย มาถึงวิธีสุดท้ายของเรากันค่ะทุกคน คือการกดปุ่มลงไปเพื่อเปิดฝาท้ายขึ้นมาค่ะ เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆ แล้วมีดีเทลเล็กๆก็คือ การกดปุ่มเพื่อปิดฝาท้ายลงมาอัตโนมัติค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะเราก็จะต้องปิดฝาท้ายลงมาเอง แต่อันนี้เทคโนโลยีได้พัฒนาขึ้นมาทำให้น้องสามารถกดปุ่มและปิดเองได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และวิธีการใช้ไปปรับใช้นะคะสำหรับวันนี้ทีมคุณนุชสวัสดีค่ะ
Hey, pretty baby.
你说也没有全部 come for ya，我的爱也全部 come for ya， Baby，这是我给你的礼物。